สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่31มีนาคม2568นะฮานอยปกติวันนี้ก็เป็น เลขจากประเทศเวียดนามนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับปีหนึ่งปีเดียววันโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เรามาชมกันเลยดีกว่าเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับฮานอยปกติออกเวลา <coughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่31นะครับฮานอยปกติออกเวลา 6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นถึง6 โมงครึ่งนะครับทุกวันทุกวันนะครับเด่น7กับ8นะเน้นที่7นะ 7997 7227 7337 7447 7557นะ8998 8008 8118 822เอ้ย8998 8228 8338 8448 8558นะ ตามนี้นะครับอ่ะจดเอานะครับเดี๋ยวขอทำอันนี้ก่อนแป๊บนึง จดไปนะครับทันอยู่เนาะครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ครับสวัสดีครับ